ครั้งนี้ก็เป็นเบอร์ 10/60 เหมือนเดิมครับ เป็นของเยอรมันครับ ร้านอยู่ฟ้าอินเตอร์ไพรส์ครับ ตัวแทนจำหน่าย สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider อีกนะครับ วันนี้ถึงคิวเจ้า GS Pepsi ครับ จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตอนนี้เลขมาอยู่ที่ 58,363 กิโลเมตรนะครับ ครั้งที่แล้วใช้ของ เลฟโซนครับ ใช้ของเลฟโซนเบอร์ 10W60 วันนี้ก็จะมาใช้ของเยอรมันอีกครับ อันนี้ก็จะมาใช้ของเยอรมันครับ เป็นของ FUCHS ครับ เบอร์เดียวกันครับ 10W60 และก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องจะใช้ของไทยนะครับ กรองน้ำมันเครื่องจะใช้ของไทย ทำไมผมถึงใช้ของไทย ผมสะดวกเวลาถอดแล้วก็ผมสะดวกเวลาถอดครับ นะครับ ไส้กรองมันจะมีให้เราใส่บล็อกเกลียวได้ครับ ไส้กรองตรงนี้หัวมันจะมีบล็อก ประแจให้เราถอดได้ง่ายครับ อย่างตัวนี้ครับ ตัวที่ใส่อยู่ นะฮะ มันจะเป็นบล็อก เหลี่ยมได้ครับบล็อกหกเหลี่ยม เราสามารถใช้บล็อกประแจหกเหลี่ยมได้ ถอดง่ายครับ ได้แล้วครับ มีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่ง ถอดแข้งมาเรียบร้อยแล้วครับ มีก้อนหินติดอยู่ก้อนหนึ่ง 10W60 ครับ ของเล็บโซนครับดำปีเลย ผมจะไม่วิ่งให้ถึง10,000 กิโลนะผมจะวิ่งแค่ 7,000 ถึง 8,000 แค่นั้น ผมก็จะเปลี่ยนออกแล้ว ทีนี้ก็จะมาถอดกรองครับ ก่อนถอดกรองต้อง ตรงนี้จะใช้ประแจบล็อกเบอร์ 17 นะครับ น้ำมันเครื่องที่ยังเหลืออยู่ก็ใส่กรองครับ โอ้ แหวนตัวเก่า อันนี้แหวนตัวใหม่ครับแหวนตัวใหม่ ต้องตึงมากครับออกยาก โอเคใส่น้ำมันเข้าไปให้ ใส่น้ำมันเข้าไปก่อนนะครับให้เต็มเลยครับ แค่นี้พอแล้วครับ โอเคแล้ว สำหรับช่องเติมน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ อยู่ห้องเครื่องด้านขวามือจะเป็นตัวนี้ครับ เปิดฝาห้องเครื่องครับน้ำมันเครื่องขายตรงนี้ครับ ครั้งนี้ก็เป็นเบอร์ 10/60 เหมือนเดิมครับ เป็นของเยอรมันครับก็ขอขอบคุณร้านอยู่ฟ้าอินเตอร์ไพรส์นะครับขอนแก่นตัวแทนจำหน่ายสกูบอดี้ครับ ขอบคุณคุณแบทเจ้าของร้านด้วยนะครับ ร้านอยู่ฟ้าอินเตอร์ไพรส์ครับตัวแทนจำหน่าย เนี่ย3 ลิตรครึ่งเต็มครับ ไม่เหลือเลยครั้งที่แล้วประมาณ 3.7 ลิตร ตอนนี้4 ลิตรเลยครับ เกือบเต็มเลยครับเกือบเต็มเลยตาแม่โอเค เติม4 ลิตรเต็มครับ เราจะเช็คดูว่าน้ำมันซึมไหม เรียบร้อยแล้วครับ เป็นใช้เองมาทั้งหมด 50,000 เกือบ 60,000 กิโลแล้วครับ น้ำมันเครื่องสเปคมันจะเปลี่ยนถ่ายทุก 10,000 กิโล แต่ผมจะประมาณ 7,000 ถึง 8,000 โล หรือ 8,000 โล บางครั้งก็ 8,000 โล ผมก็เปลี่ยนแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณสมาชิกของ Loongder Rider ด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ